งงมาก
นานนานที่เรามองตากัน ในแววตาคู่นั้นเหมือนเธอไม่มั่นใจ
เออ
เธอสงสัยเรื่องใดขอเธอ จงถามไทยเธออย่าทำหน้าอย่างนั้น ความรักฉันไม่เคยเลือนลางไม่เคยจางหายไม่เคยจางไป อ่ะก็ช่วยกันร้องสิงั้นอ่ะ
เราต้องไปฝึกก่อน ไหนเขาดูเนื้อดิมันฮุกฮุกว่าไงนะ
ความคิดถึงจะไม่จางไปจากใจฉันมีแต่เธอ
ขอสักฮุกได้ไหมอ่ะ
เสมอความเขาดิ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ความรักของฉันไม่เปลี่ยนไปไหน
ฉัน ไม่เปลี่ยนไปไหน
ความคิดถึงฉันยังไม่แปรเปลี่ยนไป
ความคิดถึงฉันยังไม่แปลเปลี่ยนไปเพราะฉันรักเธอ
เพราะฉันรักเธอรักเธอ
แล้วเสียงดีทั้งสองมากนักร้องเสียงดีมากแล้วประสานเสียงกันสุด
ใจของฉันจะเป็นของเธอเส
ของฉัน มา
มอแม้เวลาผ่านเป็นปี
จากนี้
จากนาทีแห่งนี้ไปจนนิรันดร์เพราะฉันรักเธอมากเกินกว่าชีวิตฉันโปรดจำไว้
จนนิรันดร์ ฉันรักเธอมากเกินกว่าชีวิตฉัน
ว่าใจฉันเป็นของเธอ
ว่าใจฉันเป็นของเธอ โอเคขอเวลา
เฮ้ยเหลืออีกเพลงนึง
เพลงที่ดีนะ
ใน คืนแสงจันทร์ส่อง
เพลงที่ดี
แรงยิบตาของเธอละ
เลือกเอาหนึ่งเพลงดี หนึ่งเพลง
เอาร้องเดี่ยวหรือร้องคู่ ถ้าร้องคู่ต้องเอาเพลงที่ฉันร้องเมื่อกี้
อันนี้เหรอ
อะไรวะงานเต้นรำในคืนจันทร์เต็มดวง
ร้องเดียวตัวนอกขอเขาจะบอกว่ามอบให้กับใครตัว
อ่ะถ้าร้องเดี่ยวเพลงนี้
เพลงนี้อ่ะ
เพลงเราค็อกเทล
จะร้องบนเวที แล้วก็จะฝากผ่านหน้าเวทีไปเด้อ
ว่าร้องให้ฉัน
ใช่
ว้ายตายแล้วคิมิโนโตะ
แต่ว่าไม่เคยแต่ว่าไม่เคยร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะจริงถามถามแฟนคลับแต่ว่าเพื่อนพี่แดงไม่เคยร้องเพลงอะไรแบบนี้จริงๆเลย
อ่ะแล้วถ้าเพลงลูกทุ่งต้องเพลงไหนอ่ะ ฉันไม่ไม่ไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งเลยอ่ะ
ครับ ทำไมต้องร้องทุ่งอ่ะก็ร้องเพลงนี้เลย
เพลงอีสานอ่ะ
ในเมื่อเขา request มาแล้วเพลงเรา
เพลงอีสานเพลงไหนวะ
ลองเปิดดิลองเปิด test
เพลงเราอ่ะ
เพลงเออเพลงเราเลย จะจะจะได้หาไงผมเคยฟังท่อนฮุกอยู่แต่ผมไม่เคยร้องเพลงอะไรอย่างนี้ เพลงสตริงนี่ไม่เอาเลย
เฮ้ยแต่เพลง
สาวสวนแตก <laughs> เศร้าแน่พี่น้องไปสวนแตกยังนี่
ไปฝึกไปฝึก คนทุกคนบอกว่าเคยฟังแล้ว
ได้ จริงเหรอ
นี่แต่เพลงอีสานฉันรู้จักเพลงนี้
เพลงอะไร
เธอรู้จักพี่ลำเพลินใช่ไหม
รู้ ฉัน นิทกัน
เขาสนิทกับเราเปล่า
เราเหรอ
เราเวลาเราบอกว่ารู้จักสนิทกันความหมายคือเขาอะสนิทกับเราหรือเปล่า
อ๋อสนิทด่ากันได้แหละ
โอเค
ด่ากันมาแล้ว
แล้วอย่างนี้เราสนิทกันไหม
สนิทไหมล่ะ
สนิทปะพูดได้ไหมสมมติว่าสนิทกับใครคะ
อ๋อก็ไม่รู้แต่ว่ารู้กับก็รู้เรื่องเยอะเหมือนกันนะฮะถ้าอยากรู้ว่าผมสนิทกับเบสไหมก็ ก็รู้พอสมควรอยู่
โอเคโอเคสนิทกัน
อ่า
โอเคโอเค เคยฟังไหมเพลงนี้
กล้องสั่นมาก มัน
แต่ฉันร้องไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ย
อ๋อเพลงนี้
อย่าสิขอเจ้ามาเป็นคู่ของ เอาไหมล่ะ
หาแต่เพลงอันนี้ไม่เอาลองเพลงครูคว้างเพลงอย่างไปตัวไปทีบ
ก็ไม่รู้จักเพลงอ่ะอ่ะเพลงเราไปจบจบ
เพลงเราอะไรมันคือกูมูแล้ว
โอเคเพลงเรา
ฟังแล้วเข้าหูสุดแล้ว
เพลงเราค็อกเทล โอเค จบ
กี่วัน
ไม่อ่านคอมเมนต์เลย
สามวัน
เธอจะฝึกภายในสามวันเหรอ
อืม
ทำได้เหรอ
ถ้าคนมันตั้งใจจะซ้อมเพลงอะไรนะ
บ้า
สามหมื่นเท่านั้นล่ะแต่ปกติใช้เวลาสามอาทิตย์ <laughs>
จริง
เพลงอันนี้มันยากอยู่ดี
สามวันนี่คือแบบ ได้แค่ทำนองอะ
ขอ feel แฟนหนึ่งวันพอนะ มันจะขำไหมทุกคนมันจะออกขำไหม
บิ๊กเขาแบบ ทำตาหวานไม่เป็นเลยค่ะ
ไม่เคยตาบะ
ทุกคนดู
ฉันไม่ไม่เคยตาหวานใส่ใครมี
เห็นเห็นคลิปเห็นคลิปเห็นคลิปพี่เจนนี่ปะที่พี่เจนนี่ลงอะ
เออ
คือบิ๊กเขาแบบ ตาไม่หวานเลย เนี่ย
แล้วใครหวานทีนี้
ฉันไง ฉันตาหวานกว่าเธออีก
มันเขาไม่ได้หวานผ่านตาเนาะเขาหวานผ่านความรู้สึกเวลาเขาจะหวานจริงๆเราคนเราไม่ต้องหวานผ่านตาก็ได้เออ เกือบตาบอด
โทษโทษ คนไม่แต่เราอ้าวเรา
แล้วคุณเจนนี่ไปลงอะไรอย่างนั้นนะ แล้วเป็นก้มลงพื้นทำไม
เขาทำมานั้นรูปตก
อ๋อ เป็นไงบ้างวันนี้
มัน
มันจะไอ้นั่นนะเขาบอกอย่าทำมันจะไอ้นั่น
ลองไหนลองทำตาแบบตาหวาน
ไม่เอามันจะไอ้นั่น
มีเขาทำตาหวานไม่ได้อะค่ะ มาทำตาแบบ
ก็อยากหวานอยู่
ข้างรักอย่างเงี้ย หนูเป็นผู้เชี่ยวชาญ
พอเราโหดได้พี่น้องพอเราเป็นนักมวยได้มันจะไปหาบอกไปทั่วประเทศ
เกี่ยวอะไรกับพ่อ
อ๋อ พ่อเป็นนักมวยเนาะ
พ่อเป็นนักมวยไม่เกี่ยวกับลูกนะคะพ่อก็ส่วนพ่อสิคะลูกก็ส่วนลูก
สีไปใช้กัน เขาบอกว่า
อ่านคอมเมนต์สิเข้าไปอ่าน
บิ๊กดูแลดีนะใส่ใจดูแลดีนะน้องเบสต้องเจอแบบนี้
ดูแลดีมากค่ะ
<laughs> ดูแลเช่น
ถือกระเป๋าให้ถือของให้ ไปเอากระดาษเช็ดชู่ให้เอาน้ำให้ เวลากินข้าวก็ให้กินก่อนชิ้นสุดท้ายเหลือไว้ให้กิน ฉันสังเกตนะเห็นฉันอย่างเงี้ย
เพราะ
ฉันสังเกตเธอนะ
ทำทาดีดีนะ
เธอให้ฉันกินคำแรกแล้วก็กินคำสุดท้าย แล้วถ้าแล้วเวลาที่ฉันเปื้อนหรือฉันแบบเหงื่อออกเธอก็จะเอากระดาษทิชชู่มาให้
มัน
นะฉันสังเกตนะเว้ย
มันเป็นมันเป็นมารยาทเธอ
อ้าวแต่ฉันสังเกตไงถึงฉันจะไม่พูดอะไรแต่ฉันสังเกต
สังเกตดี
แล้วเวลาแบบฉันจะถ่ายคลิป
ดี
TikTok อย่างเงี้ยเธอก็จะแบบเอากระเป๋าฉันไปถือให้เพราะเธอรู้ว่าฉันจะต้องตั้งกล้องถ่ายคลิปอ่ะฉันสังเกตปะเป็นคนใส่ใจ
มันเป็นการช่วยเพื่อนหนึ่งอย่าง
ก็ชื่นชมไงก็ชื่นชมดีแล้วที่ทำก็ดีแล้ว
อ๋อ ดีไหมล่ะ
ดีดีดีน่ารัก อะไร
เอาบอกไปสิ
เพื่อนหนูก็ทำแบบนี้ค่ะใช่ปะ อันนี้คืออะไรน้อง <laughs> พิมพ์มาคือ
น้องอะไร
น้องเขาบอกเพื่อนหนูก็ทำแบบนี้
ฮอน
เตือนช้ามาก
อะไรเตือน
ไลฟ์มั้ง
ทำไมช่องฉันมันเตือนช้าทุกวันเนี่ย
มันก็เป็นหมดปะ
เป็นเป็นปิดปิดกั้นยังไงไม่รู้
ก็น่าจะเป็นหมดอะ ซุกใส่
สุรังใส่
ให้ ซุกหลังใส่จักบาทเนี่ยนะใช่ปะเพลงเนี้ย
ละแม่นว่า ขั้นเจ้าเป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่สายร้องไปไหม
ไม่เป็น
เพลงชาบูไหมอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูเอาไหนบอลร้องไม่ได้วะ
แทนไปกินชาบู <laughs> ได้แค่บางท่อนแล้วไงต่อ
ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่วิเสื้อคู่เหรอ
แล้วไงต่อ
ไม่ต้องใส่หรอไม่ชอบ
เนื้อไม่ขึ้นมาบนหัวเลยอะมีเพลง
ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูแน่ท้อ คันเพิ่นกะ มักคือกัน อย่างนั้นติ คันเพิ่นกะฮักคือกัน
เอาเฟซเอาไลน์ไหนบอ
ไม่ได้ได้บ่ให้เพิ่นมาแต่งบ่ว่าโอว่าโอละนอมันบอกว่า
บ่หู
ขาสั้นเฮา ในใบวอสดกะดอกกะดี แต่จำได้ว่าแค่ว่าสุกหลังใส่
จำไม่ได้เหมือนกันนะ
สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ
มีเพลงอะไรอีกอะ เพลงอีสานอะ
ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังไปส่งคุณเบสที่
ไม่ขึ้นหัวเลยอะ ที่ร้าน
ถึงแล้วถือเรียกใช่ไหมใช่นี่ปะ
มาถึงแล้วข้างหน้า เราต้องไปทำงานกันต่อนะคะ
วันนี้เขาเข้ากองถ่ายนะครับคนนี้
ถ่ายละคร
ดาราเขาเข้ากองถ่าย
นี่นางเอกเลยนะ
อยากเป็นดาราจัง
นี่นางเอกเลยนะคะ
วาสนาผมนะครับทุกคนที่แบบได้มานั่งรถคู่กับนางเอกเบอร์ต้นต้น
ว่ามาก นางเอกที่ไม่เหมือนนางเอก
นางเอกที่เหมือน
ทำไมอะคะ เราทำเป็นดาราการแสดงนี่เป็นงานอดิเรกเฉยๆ
ชื่อจริงล่ะ
ชีวิตจริงก็อยู่อย่างเงี้ยแหละบ้าๆบอๆใช่ชีวิตจริงเอิกอาร์
ชื่อจริงเป็นตลก วาสนาค่ะพี่น้องเดี๋ยวไม่เฮี้ยงขางนั่งเอกช่องไง
ฟาดไปแล้ว
ช่องไหนเหรอ
ช่องวันสามสิบเอ็ด
อ่า เล่นคู่ใครนะ
พี่แจมรัชตะ
อู้ วาสนาพี่น้องนางเอกคู่พี่แช่มราชตาไปด้วยนี่
แจม
โอ้พี่แจม
รู้เลยว่าไม่ดูนะไม่รู้จักดารา
รู้
รู้เลยว่า
นี่ไม่ได้ฉันดูในข่าวพวกเธอเพราะเธอแถลงข่าวคู่กันอยู่
ทุกคน วันนั้นไปออกรายการอะไรวะร้องข้ามกำแพง มันไม่รู้จักใครเลยก็ถามหนูนั่นแหละคนนี้ดาราคนนี้คือใครอะดาราคนนี้ชื่ออะไรอะ
กระบงจะได้สูงจะตะหมอลำเนาะ
ไม่รู้จักแล้วเวลาหนูทำงานร่วมกับใครอย่างเงี้ยเล่นซิทคอมเล่นละครคู่ใครไม่รู้จักสักคน
เออ มันก็
มันก็เป็นเรื่องปกติมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่า
ข้างหลังนะตีข้างหลัง ไม่มันก็เรียนรู้อยู่
แต่ว่าเป็นเกียรติมากที่รู้จักเบสคำสิงห์นะคะ
ก็ไม่ค่อยรู้จักใครหรอกดาราแต่รู้จักแต่เบคข้ามซิงอะล่ะ
เออรู้จักฉันได้ไงอ่ะทำไมรู้จักฉันอ่ะ
เออ
ไม่ดูทีวีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมรู้จัก
ก็เห็นข่าวไงเห็นข่าวข่าวข่าวเยอะ
อ๋อ ข่าวมันดัง
ข่าวมันดัง
เรื่องไหนอะเรื่องผู้ชายหรือว่าเรื่องพ่อ
ก็ปรับปรับไป
อ๋อทุกเรื่อง ฉันก็รู้จักเธอจากข่าวเหมือนกัน
เอา วันนี้บอกโอ๊ยไม่พูดดีกว่าเขาบอกว่ารู้จักผ่านช่างแต่งหน้า
ก็ช่างแต่งหน้าเขาเมาส์กันว่าเธอมีข่าวอะ
เออ
เห็นปะดูดิ
แล้วเป็นนางเอกต้องขับรถเองเหรอ
ไม่ค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดที่บ้านก่อน
อ๋อกระเป๋าอย่าลืมนะ
ไม่ลืมค่ะ เปิดประตู
พายเข้าพายเข้ากองถ่ายให้หน่อยเด้อใส่ของเยอะๆหน่อยอ๋อคุณ
เปิดประตูให้หน่อยสิคะ ไม่เปิดประตูอ้าวไม่ลงไปส่งเหรอคะ
เดี๋ยวลงก่อนครับ
อ๋อ
ผมจะลงตามครับพี่
อ๋อ เป็นสุภาพบุรุษเหรอคะให้ลงก่อน
ครับเชิญเลยครับพี่ครับ
มีกล้องตลอดเวลา ดูค่ะเขาขับรถตู้นะคะ
นั่งครับ ผมนั่งครับพี่
ดูหนูสิคะต้องขับรถมาเอง เจอกันพรุ่งนี้เจอกันอีกแล้วทุกคน
อีกแล้วเหรอ ชื่อกันอีกแล้วเหรอ
พรุ่งนี้นัดกินส้มตำ วันนี้กินอาหารญี่ปุ่น
อืมเอามาอีกแล้ว
พรุ่งนี้เฮ้ยเขามีแผนกคอนเทนต์น่ะ
เออ
ดูดิ
ส่งกันแล้ว
พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงส้มตำ
ไม่มาไม่ไม่มาได้ไหม
ไม่บิดไม่เบี้ยวใครเบี้ยวขอให้
อันอีกแล้ว
ไม่มีความรักตลอดชีวิต
โอ้เนาะ
โอเคนะ
พรุ่งนี้อีกเหรอ
พรุ่งนี้อีก
โอเค
บ๊ายบายค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่
วันนี้เขาจะไปทำงานกับพระเอกเนาะ
ใช่เดี๋ยวจะไปตาหวานใส่พระเอกต่อ
อย่าไปหวานทางไรด้วยล่ะ
ทำไมเหรอคะ ทำไมเหรอคะ
อย่าไปใช้ความสวยเปลืองไหล
นี่ด่าปะคะเนี่ย คำพูดมาดูมันคำพูดมาดูแปลกๆนะ
อย่าไปโปรยเสน่ห์ หมายความว่าเราจะไปใช้เสน่ห์เรามากเออ
หมายความว่าฉันสวย ไม่ได้ว่าว่าแบบ
เดี๋ยววันนี้ก็ไปใกล้พระเอกอีกไม่ใช่หรอวันนี้
อะอะไรนะ
วันนี้มีซีนใกล้พระเอกอีกเหรอ
ทำไมนะซีนใกล้พระเอกแล้วมันทำไม
อย่าไปใกล้เขาหลาย
มันเป็น character มันเป็นตามบท การแสดง
เฉพาะบทเวลาออกมาก็รีบกลับวงกลับบ้านไม่ใช่ไป
you know เลิกบ่นได้แล้วค่ะ
เคลียร์ไป โอ้ย ไป
บ่นอยู่นั่น
ขับดีๆ
บ่นตั้งแต่โรงเรียนพี่เจนนี่แล้วบ่นอยู่นั่นแหละหนูบอกอยากมีลูกก็ไม่มีอยากมีแฟนก็ไม่มีเล่นกับพระเอกก็ไม่ให้เล่นเป็นไรอะ อะไรอะบ๊ายบาย
รีบกลับบ้านกลับช่อง
เออเธอก็ขึ้นรถไปสิ
จะรอส่ง เป็นเสียเป็นสาวใช่ไหมครับรถเองยังไง
บาย
เทวา เทวา
เมื่อไหร่จะได้นั่งคันของเธอบ้างอะสีเหลืองอะ
รถรายการรถสีเหลืองรออยู่นะ
มาดิ ขับมากรุงเทพ
มันเจ็บดากไหม
ขับมาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับไป
เจอกันพรุ่งนี้
ขับรถดี
อันนี้ส่งได้ปะเนี่ย
See you tomorrow
See you tomorrow ใครเปรี้ยวขอให้มีความรัก ไม่ใช่ฉันแน่นอน
บ๊ายบาย
ไปจริงแล้วนะ
พรุ่งนี้อีกทุกคน จะได้กลับขอนแก่นไหมนี่โอ้ย เบสน่าน่ารักมาทุกคน น่ารักปะเอาเบสลือกระเป๋าปะนี่โอ้แมนมันบอก
ไม่ใช่
กระเป๋าใครนี่ เพราะว่าแมนมันบอก
โอ้ของยายเดี่ยวหรือเปล่า
ตกเจ็บมือเดินหน้าบ้างแผงลือกระเป๋าไว้สันดอกเอา ทุกคนเบสน่ารักไหม อันนี้เราอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเราเพิ่งมา ถ่ายรูปบอมามามาครับมา มาเลยมาเลยพี่ มาเลยครับมา
ค่ะ
เมื่อกี้ก็มากินอยู่นี่
ใช่ หนึ่งสอง ค่ะ อ้อยถ่ายให้หน่อย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ เฮ้ยก็รอแท้ ดูติดตามอยู่นะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
มาอีกนะ
แล้วมาอีกครับ
น้องๆเอาน้องมาเล่นด้วยนะคะ
ครับผมมาอีกครับ จีบเบสเลย เขามี พ่อเป็นนักมวยเขาเป็นดาราพี่น้อง เมื่อนี้เขาพ่อพ่อเองพ่อเอกอีกชีวิตเขา เขาคนละดาวกับเพื่อนแม่เพื่อนเป็นนางเอกทีวีแม่ เขาก็เป็น เขาเป็นเด้อนางเด้อพี่น้องเขาสิเป็นนี่บ่ได้